ไงลูกฮะ
เรียกเพนสีมามีธุระอะไรเหรอจ๊ะ
อ้าว จำได้ไหมลูกพี่นพดลยังจำได้ไหมฮะ
จำได้จ้ะ
เออ ตอนนี้เขามาบ้านแล้วแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวสิบนิ้วของหนูไปสวัสดีพี่นพดลเขาและที่จะลืมเสียไม่ได้ ต้องไปกราบคุณแม่ฉันแลมเขาด้วย ต้องเรียกคุณแม่นะลูกอ่า <laughs> คุณหญิง มาแล้วมาแล้วแนะนำให้เด็กรู้จักกันสิเออ
ค่ะ ได้ค่ะ โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวใช่ไหมเนี่ยอื้อหือสวยจังเลยผิวพรรณเฮ้ย
ใช่ น้อง น้องไหวแล้วลูก
น้องมาลูก
เพนสีไหว้ค่ะพี่นพดล
รับไหว้น้องหน่อยนะลูกนะ
ใครมาอีกอะพี่
น้องน้อง
เตรียมไว้ลูกเตรียมไว้
น้องไหน
น้องลูกพ่อปากก้าครับ
ไม่ญาติเยอะจัง
น้อง น้องมาแล้วลูก คุณหญิงจัดการหน่อยสิ
ค่ะค่ะ
อะไรเนี่ยพี่หลอ
เออ
อะไรไม่เอา
รับไหว้น้องหน่อยลูก
น้องรับไหว้น้องหน่อย ลูกน้องจะไม่เขินนะลูกนะ
ไม่เอาไม่รู้
เพนสีไหว้ค่ะ
ยิ้มไว้ยิ้มไว้ลูกยิ้มไว้เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ
ไปเดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วลูกมาลูก
นะ
เออไอ้ไอ้น้องเดี๋ยวคอหลายกูหัก ไม่หันล่ะ
พอลูกหัก
แกนั่งอย่าให้มันใกล้มากแล้วกัน